สวัสดีครับผมนายชนภัทรธนานิรันดร์กุลชื่อเล่นชื่อเจษนะครับรับบทเป็นสกายครับผม
เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ
คลื่นสัญญาณบอกว่าที่นี่ปลอดภัย
ถ้าหากว่าตัวตัวของตัวละครเนี่ยก็เป็นคนที่ใจกว้างเป็นคนที่เป็นห่วงคนอื่นเป็นคนที่ มุ่งมั่นนะครับแล้วก็ชอบศึกษาชอบเรียนรู้ครับผม ผมคิดว่าตัวละครของผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ก็คล้ายกันอยู่บ้างนะครับอย่างเช่นเพราะตัวละครที่ผมเล่นเนี่ยก็คือสกายอ่ะมันเป็นคนที่ชอบเรื่องของดาราศาสตร์ซึ่งมันก็เหมือนกับผมที่ผมก็ชอบเรื่องดาวเหมือนกัน โอ้ผมแรกๆผมก็รู้สึกตึงๆว่าพี่ๆเขาเนี่ยเป็นรุ่นพี่กันหมดเลยอย่างแบบพี่กันพี่จูเนียร์พี่ดีมอะไรเงี้ยครับก็เป็นรุ่นพี่กันหมดซึ่ง ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าผมจะ คุยกับพี่เขาได้แบบ สนุกขนาดนี้แต่คือตอนแรกผมก็กลัวเขาว่าพี่เขาแบบเออเขาเป็นรุ่นพี่ม หกนะเขาโหเขาเขาสวยเขาหล่อมากในแต่ละคนอะไรเงี้ยผมก็แบบไม่กล้าเลยด้วยผมก็ไม่ได้เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ เออส่วนผมประทับใจใครเป็นพิเศษไหมก็พี่กันครับอ๋อเขาหล่อครับแล้วเขาก็กล้ามแน่นมาก ผมผมรู้สึกว่าผมน่าจะไปเล่นคู่วายเนี่ยส่วนสำหรับผมพี่ดีนที่เป็นนางเอกเนี่ยผมก็รู้สึกว่า ตอนเขาเจอความกดดันนี่เขาจะรั่วๆแบบเขาเขาค่อนข้างรั่วอะไรเงี้ย เอออย่างเช่นครูกดดันให้เขาเล่นอีกแบบนี้เขาก็จะแบบรู้สึกเกรงๆกังวลกังวลอะไรเงี้ยครับแต่เขาก็ดูเป็นคนตลกดีนะ เออก็ friendly ดีอะครับผมใช่ก็แบบ คุยกับผมได้ไงตอนแรกนึกว่าแบบเขาน่าจะถือตัวน่าจะเป็นคนหยิ่งอ๋อก็ไม่เขาก็ น่ารักเหมือนกันครับ ก็รู้สึกเขินๆอายๆเพราะว่ามันคนเขามองมามันไม่ใช่แค่ผมเล่นกับพี่ดีแล้วคือตั้งกล้องถ่ายเอาไว้แต่คือมีทั้งครูทั้งเพื่อนๆอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกเออเขินอะไรเงี้ยครับก็ถ่ายหลายเทคอยู่เหมือนกัน ในห้องคือมันก็มีเด็กใหม่ๆแวะเข้ามาในห้องนะผมก็รู้สึกว่าในห้องผมก็ ทำได้ดีนะแต่พอมาแสดงจริงๆอะไรเงี้ยครับมันมีทั้งเรื่องแสงไฟที่ผมต้องยืนให้มันถูกจุดมีการ fix ว่าผมต้องยืนตรงนี้ต้องพูดประโยค อันนี้คือผมจะไม่สามารถที่จะด้นสด improvise ได้เหมือนกับตอนที่อยู่ในห้องหรือว่า อาจจะเป็นเรื่องของการเล่นคู่ครับ เล่นคู่กับคนที่เขาบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ดีเขาดูเป็นคนหยิ่งยังไงแต่คือ ผมก็เล่นแล้วผมก็กลัวอะไรเงี้ยครับใช่ ถามว่าครูฌาธามดุมากไหมผมว่า เขาเคยพูดกับผมนะว่าเขาเคยแบบ ว่าเขาจับทางได้ว่าถ้าหากว่าผมอ่ะอยู่ในความกังวลเนี่ยผมจะ ตะกุตะกักอะไรเงี้ย
ตัวเจษเองเนี่ยเจษกับดีมเนี่ยเป็นคนอยู่แบบเป็นคน category เดียวกัน นิสัยเหมือนกันเลย ต้องต้องมีกลยุทธ์กับเขาในการดิวเจษนี่เป็นคนที่มี character มากๆแล้วแล้วครูเองครูก็ชอบ character แบบเจษคือเห็นเจษมาตั้งแต่มสามแล้วแล้วก็ได้ได้ผ่านกันได้ร่วมงานกันอะไรเงี้ยเจษ เจษเองเป็นคนเก่งคนหนึ่งแล้วก็ในต่อๆไปเจษจะมีพัฒนาการที่ดี
คือบางฉากมันต้องใช้ความตะกุตะกักต้องใช้ความแบบ เล่นให้มันจริงกว่านี้ครับแล้วครูเขาก็จะดุมาผมก็จะแบบกลัวแล้วก็จะเล่นดี ดีไปเลยหรือบางทีอ่ะจะแบบ โลกๆลนๆอะไรเงี้ยครับครูเขาก็ปั้นแบบ เดี๋ยวก็ดุบ้างเดี๋ยวก็ใจดีถ้าครูดุกับผมมันก็จะเป็นอีกแบบผมก็จะเล่นอีกแบบนึงก็จะแบบเฮ้ยครูไม่ถูกใจผมมันก็หน้าพะวงตลอดเวลามันก็สามารถเอาหน้าที่แบบหน้าที่ผมกำลังเครียดๆเนี่ยไปเล่นในฉากนั้นได้อะไรได้ครูก็จับทางได้ว่าผมเป็นคนยังไง สุดท้ายนี้นะครับวันนี้ผมก็อยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยมาดูหนังเรื่องเอเลี่ยนเวลาไฮสคูลก็เป็นเรื่องของไอ้ผู้ชายคนหนึ่งครับที่ไป ชอบ มนุษย์ต่างดาวนะครับเป็นเรื่องแนวโรแมนติกครับผม เป็นผลงานของนักเรียนโรงเรียนเดินสาธิตพัฒนาครับผม ประมาณปีหน้าเดือนกุมภาครับผมเดี๋ยวประกาศ อีกทีในเพจสร้างภาพบางกอกครับ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ